สวัสดีครับทุกคนผมเจอ map ใหม่นะฮะ Multiverse Tower Defense ครับผมนี่ฮะ map นี้คนเล่นประมาณ 200 คนนะฮะ ไม่รู้ว่าเปิดมานานหรือยังไม่ได้ดูนะครับผม แต่ game นี้เขาบอกว่าเป็น Multiverse เพราะงั้นน่าจะรวมๆหลายๆจักรวาลนะ นี่ไงจริงๆด้วย มี Minecraft ด้วย เฮ้ย น่ารักอะ่ะ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย มีชักกี้ด้วย มีตุ๊กตาด้วย เจดี้ บาร์นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห มีอะไรแปลกๆเต็มหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์นะ เราต้องฟาร์มเงินก่อนนะครับ อันนี้คือ index ไหนดูตัวละครหน่อยที่มีกี่ตัว มียังไม่เยอะนะฮะ โอ้ มีเอ้ยสตีฟเอ้ยอยากได้ อุ้ยทุกคนผมชอบนะ เพราะว่ามันรวมหลาย ๆ game เข้ารวมกันนะฮะทำให้รู้สึกว่าแบบ อยากได้อะนะฮะ มีคลาสพิเศษ มีคลาส แปลกใหม่ โอ้ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย กล่องสุดพิเศษนะครับผมเป็นกล่องที่ต้องใช้บล็อกในการเปิดนะครับผม ประมาณนี้ โอเค เราไม่สนใจละ เราไปเล่นกันนี้กันดีกว่านะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้อ๋อ อันนี้ Endless โอเค ไม่สนใจ Endless เราจะเล่นแบบ story อันนี้เป็น AFK นะครับ ส่วนตรงนู้นเป็น Play นะพ่อค้านี่คืออะไรเนี่ย ข้อเสนอจำกัดเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วเราสามารถหา เพชรจากไหนได้บ้างเนี่ย นอกจากซื้อเป็น Robux นะครับ โอ้ มี season ด้วยเหรอ season ด้วย โอ้ นี่ครับ มี season pass ด้วยนะครับ มีคนได้คนสร้างระดับที่ 50 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่โค้ดตรงนี้ นี่ผมไปหาโค้ดให้ทุกคนมาแล้ว นี่ครับ โค้ด WNAHID นะฮะ แรก เอาไม่ได้เฉยเลยอะไรเนี่ยอุ้ย ไม่ได้ได้ไงวะ โค้ดเอ้ยมันต้องได้สิ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่น่ามั่วเลยเรา ไม่ได้เฉยเลยอ่ะ แป๊บนึงนะ เอาใหม่เอาใหม่ มีคนนี้อีกโค้ดหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ มาต้องลองโค้ดนี้ ปึ๊บ ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไม ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอ้ ถ้าไม่ได้ฉันจะไม่เอาแล้วนะ ฉันจะไม่ใส่แล้วนะเนี่ย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ปึ๊บพอไม่ใส่แล้ว ไปเราไปลงเล่นกันเลยดีกว่า let's go เริ่มใน 3 2 1 ลุย นี่ เริ่มมาจะมี Plants vs Zombie นะครับ มี Five Nights Freddy แล้วก็มีอีเวนต์ ผมอยากลงอีเวนต์ว่ะ เอา Classic House แล้วกันนะ เริ่มเป็นอีเวนต์ก่อนเลยครับทุกคน ระดับเรามันต้องอีเวนต์แล้วมันธรรมดาไม่ได้ มันแบบนะ มาเล่นขนาดทั้งทีก็ต้องแบบอีเวนต์ไปเลยนะครับ เราจะไม่ธรรมดานะครับ มาลุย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 มาแล้ว อู้บ้าน เป็นบ้านแบบ Roblox นะฮะ นี่ไงมีเตียงนอนด้วย bed bed โอเค อันนี้ใช้ปุ่มกดหนึ่งไม่ได้นะ มันต้องแบบวางเอาเองเลยนะฮะ โอเค อู้เฮ้ย ผมชอบหน้าต่างเขานะ หน้าต่างเขาทำดูดีนะครับเนี่ย หน้าต่างเขาชอบทำดูดีนะฮะ เราวางไปนะครับ มันปาอะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ วางเพิ่มแล้วกัน ปึ๊บ อ๋อ เหมือนมันปล่อย มันพ่นอะไรออกไปนะ อ๋อ พ่นฟองสบู่หรือเปล่า นะ น่าจะใช่นะครับ เค เป็นเด็กน้อยนะฮะ เด็กน้อยพ่นฟองสบู่นะฮะ วางตัวละครลงไปเพิ่มอีกแล้วกันปึ๊บ เน้นสแปมตัวละครไปก่อนแล้วกัน โอเค hitbox ในการวางก็โอเคนะครับ ไม่แย่ไม่เลวนะฮะ วางไปเยอะเลยปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ เกิดมาต้องตายให้หมด อุ้ย boy gross oh no มันวิ่งไวนะเนี่ย ปล่อยหลุดไปสักตัวหนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าเราอยากขี้เกียจกันไง เราเอา up ตัวนี้ดีกว่านะฮะ ทำให้ตีไวขึ้น ไม่นะมันหลุดนะ มี auto skip นี่ไง auto skip เปิดเลยฮะ ไม่ชอบเลย auto ไอ skip อะ โอเค อุ้ยโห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 เฮ้ยด่านก็ยากไปหรือเปล่าด่านอีเวนต์เนี่ย เรามีแค่ตัวกากๆอ่ะทุกคน ไม่นะ เสียดาย game นี้ไม่มีคูณ2คูณ3แล้วเนี่ย โอ้โห เกือบจะได้กินเฮ้ย นี่ขนาดตัวละคร ไม่นะแพ้ นี่ขนาดตัวละครระดับกระจอกนั้นยังมีแบบเปลี่ยนเอฟเฟกต์เลยทุกคน ถือว่าทำดีนะเนี่ย ถือว่าใส่ใจ เดี๋ยวเราไปดูใน summon ดีกว่าว่ามีอะไรให้ summon บ้าง ปึ๊บ นี่เรามา summon ก่อนเลย อยากได้ตัว rare หรือ epic ก็ได้ ป้าบ โอ้ยได้ตัวนี้อีกแล้ว ได้บักหัวเขียวอ่ะ ฉันเกลียดแกเอ้ย ได้ rare เว้ย โอเค ค่อยฟินหน่อยครับ นี่ฮะ ได้ rare มาเล่นแล้วนะฮะ ใส่เลยปึ๊บ ขายได้ไหม sell unit โอเค sell ไป ได้เอ๊ะได้0 coin เหรอ โอ้ ไม่ sell แล้วทางนั้นเก็บไว้ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเค ไปเล่นใหม่นะ เอาใหม่ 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 แต่ก่อนที่ไปเอาใหม่ผมไปเจอโค้ดมาแล้วนะฮะ ได้จริงๆด้วยครับผม เดี๋ยวผมซิงไว้ให้ใต้ล่าง description นะครับ ผมอุตส่าห์เข้า Discord เขาเลยนะเนี่ยเพื่อเอาโค้ดมานะฮะ ได้แล้วนะครับโค้ด เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรเท่าไหร่นะฮะ อ๋อ นี่ไงได้บล็อกมา เป็น X Classic เอ้ยลิ้นพัน Classic Exclusive Case นะฮะ เปิดไปเลย yes ไม่เปิดไม่ติดวะ What the hell นี่ผมเปิดได้ตัวนี้ครับ ระดับ Epic ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูตัวนี้นะฮะ นี่ อ๋อ ได้ตัวระดับกากสุดเลย ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้มานะครับ ของฟรีเนาะ ของฟรีอย่าไปคิดมากนะครับ มาใช้เลย โอเค summon นี่ summon สิ แต่ game เหมือนมันยัง bug อยู่นะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ summon เลยแล้วกัน 10 ครั้งแค่นี้เอง อุ้ย summon อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ไวมากเลยนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย fast ปึ๊บ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ได้ของซ้ำๆกันเยอะมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู unit เราดิมีอะไรบ้าง โอ้โห นี่ครับ unit เกลื่อนเลยฮะ unit เกลื่อนกลาดเลย มี splash ด้วย นี่ minigun มี minigun เอ้ย มันคืออะไร minigun อ๋อ ตีไวใช่ไหม minigun นี่ splash นะฮะ โอเค เรามีตัวละครเยอะแล้วตอนนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครั้งนี้เราเป็น Plants vs Zombie บ้างดีกว่านะฮะ Sunny Day นะครับ Plants vs Zombie ไปกันเลย let's go เปลี่ยนบ้าง map สวยมากเลยนะครับ นึกถึง game อันนี้เลย ไอ game อะไรนะที่เราเล่นกันสมัยก่อนอะ สร้างผักมาสู้กับปีศาจร้ายอะ โอเค เอฟเฟกต์มันช้าๆมันไงไม่รู้ เอฟเฟกต์มันเหมือนแบบแอนิเมชันมันแบบต้องรอแป๊บนึงถึงจะออกแอนิเมชันนะฮะ โอเค เราเปิด auto skip แล้วใช่ไหมยังนะฮะ เปิดเลยปุ๊บ โอเค ตีไปตีไป เดี๋ยวผมจะเอา minigun มาใช้นะครับ อยากใช้ minigun นะฮะ โอ้ monster มาแล้ว ฟันมันฟันมัน ฟันมันสวยฮัชวิ่งฮัชวิ่งไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไม่ขายแล้วกัน ขายไปเดี๋ยวเสียดายของฟรีนะฮะอุ้ยแมว แมว แมวเหมียว เอ้ย ได้ minigun แล้ว ปึ๊บ ลงเลย ปึ๊บ มาแล้ว นี่ฮะ ตีไวมากครับ พ่นรัวๆครับ บอกเลยครับ damage คือเวอร์จัดนะฮะ ต่อไปคือตัวนี้ ตัวนี้ตีเป็นซิงเกิลนะครับ แล้วก็เดี๋ยววางตรงนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นตีเป็น splash นะครับ เป็นแมว โอ้เฮ้ย เป็นแมวแบบแมวจริงๆเลยอ่ะ แมวจริงๆเลยอ่ะ <laughs> น่ารักดีนะเนี่ย โอเค น่ารักน่ารัก ผมจะเอา minigun เยอะๆนะฮะ เพราะว่า minigun เนี่ยมัน DPS สูงนะครับ โอเค เอ๊ะหรือว่าผมอัพตัวนี้ก่อนดีไหม ตัวนี้มันเก่งนะ อัพตัวนี้แล้วกันนะ ตัวอีเวนต์นี่มันเก่งนะครับ มันฟันแรงด้วยนะฮะ โอเค อัพเกรดไป ไม่รู้มีตัวเงินไหมใน game นี้ น่าจะมีตัวเงินนะฮะ อ๋อ มันไม่ได้เปลี่ยนอย่างนี้เฉย มันแค่เป็นมงกุฎด้านบนนะครับ เออ เจ๋งดีนะ มงกุฎด้านบนนะครับ อันนี้ตันแล้วนะ โอเค ส่วนต่อไปแมวเหมียวบ้าง แมวเหมียวเรา เมียวเมียวเมียวใครอยากกินแมวเหมียว อัปเกรดไปตันแล้วนะครับ โอเค ปรับ target ก่อน เป็น first เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอัปเกรดไป แต่เงินได้เยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องมีตัวเงินก็เล่นได้นะ game นี้ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าบางทีคนเราก็ไม่ได้สุ่มตัวเงินตั้งแต่แรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค อัปเกรดไปปุ๊บ มาเลยฮะ มงกุฎ มงกุฎ เฮ้ย หน้าตามันน่ารักมากเลยนะเนี่ย เหมือนเอาแบบหลายๆ game มารวมกันจริงๆนะฮะ ตันแล้วครับ นี่ ส่วนตัวนี้ด้วยนะฮะ อัพตัวนี้ด้วย เอาให้มันตันให้หมดไปเลย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อัพเกรดไปเรื่อยๆ โอ้ย ลิ้นพันละ อ๋อ นี่มันมีเว็บด้านบนบอก เอ้า กำลังจะโม้เลย โอ้โห อ๋อ ได้เพชรอย่างนี้เอง นี่ครับ ได้210แล้วก็ได้110ติ๊ก ติ๊กนี่ทำอะไรได้อะเดี๋ยวไปดูกันว่าเอาไปทำอะไรได้นะ ติ๊ก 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 ติ๊กชิโร่ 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 เดี๋ยวดูดิว่ามันทำอะไรได้นะครับ ตรงติ๊กนี่ อ๋อ ไม่มีตรงนี้เหรอเนี่ย อยากสุ่มหน่อยแล้วกันนะครับ ปลายคูณ5ปึ๊บ โอ้ ได้แต่ตัวนี้ เศร้าอ่ะ ไอ้ติ๊กนี่มันเอาไปทำอะไรได้ ติ๊กอ่ะ ติ๊กอ่ะ อยากรู้ว่า เฮ้ย มี squad game ด้วย อ๋อ นี่ครับ เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับ ติ๊ก เอามาแลกตรงนี้ได้ เป็นกล่องพิเศษตรงนี้ได้นะครับ นี่ เอามาแลกตรงนี้ได้ โอ้โห มีเป็นหมื่นตัวเลยเนี่ย ตรงนี้ เยอะมากนะครับ แต่ถ้าใครได้ตัว โอ้โห แป๊บนึงนะ คือแบบมีแค่247ตัวเองเหรอ ตัวนี้ โอ้โห น้อยมาก น้อยแบบน้อยเวอร์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักรอบแล้วกันนะ นี่ ครั้งนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ เอาใหม่เลย ล้างแค้น ล้างแค้น อีเวนต์ติ๊กใหม่นะฮะ วางตัวนี้ก่อนเลยปุ๊บ ทหารดาบของเรา โอเค มา โจมตีไป วางตัวนี้ด้วยจึ๊บ <laughs> ผมชอบที่มันตีหมู่นะ มันตีหมู่อ่ะมันดีมากเลย เห็นไหมตีหมู่นะฮะโดนทุกตัวเลยอ่ะโคตรเจ๋ง วางได้กี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย สแปมตัวนี้ไปเลย เปิบเปิบเปิบ อ๋อนี่ไงอ๋อมันสามารถวางได้15 tower ก็คือน่าจะวางสแปมได้แบบหลายๆตัวเลยแบบไม่จำกัดจนกว่าจะเต็มอะไรเงี้ยเนาะ นอกจากตัวที่แบบโกงจริงๆถึงจะวางได้แค่ไม่กี่ตัวอะไรเงี้ยนะฮะ นี่โอ้ยเงินไม่พอไหมนะ ชิกายนินนอนเดอะฟอลเงินไม่พอไม่พอ ตายไป นี่ระวังตัวนี้เลยนี่ครับตัวนี้ DPS สูงนะฮะ พ่นมันพ่นมันพ่นมันปุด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 ตายไปโอเค อัปเกรดหน่อยดีกว่าตัวนี้อัปเกรดหน่อยนะโหดมากเลยตัวนี้ คือแบบดีจัดอะพ่นแบบรัวๆเลย โอเคอัปเกรดแล้วป๊าบ นี่ฮะโจมตีไป ไฟเอฟเฟกต์ไฟแบบงองแงงมาก เอฟเฟกต์ไฟคืององแงงจัด นี่มีแมวด้วยวางแมวไปด้วยปุ๊บ เมียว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 มุเหมียวมุเหมียวแล้วก็นี่ด้วยฮะ ตัวนี้เอามาต่อยตรงนี้แล้วกัน จึ๊บโอเคนี่ อู้ดูดีดูดี นี่ฮะมุมนี้ดูดีมากมุมนี้เอาไปทำปกได้เลยนะเนี่ย อัปเกรดก่อน ปึ๊บ อัปเกรดนี้ด้วย แล้วก็ลองเงินนะฮะ ตัวมันจะหลุดแล้วไอตัวนี้มันเก่งนะเนี่ย มันหลุดมาได้ไงวะต้องวางตัวนี้นะฮะนี่ฮะ พ่นควันไป บอกเลยชิวๆครับตายไปโอเค อัปเกรดเพิ่ม ปึ๊บ 2,000 เดี๋ยวเราจะได้เพิ่มนะฮะ แต่ game นี้เล่นง่ายอยู่นะครับปกติแบบว่าด่านแรกๆเราจะเล่นยากมากเพราะว่าตัวละครเราไม่ค่อยมีนะฮะแต่นี้เขาแจกถือว่าแจกหนักอยู่นะโค้ดหนึ่งก็ให้เยอะอยู่นะครับถือว่าดีเลยนะเป็น game ที่ใช้ได้นะครับ มีเขาเรียกว่ามีแบบความใส่ใจผู้เล่นเนาะว่าผู้เล่นแบบเล่นใหม่ๆจะเล่นยากเกินไปอะไรอย่างงี้นะฮะถ้าเกิดเขาแบบทำการโปรโมทอะไรสักนิดนึงแบบจ้างยูทูบเบอร์ดังๆอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยก็จะแบบอาจจะมีคนเล่นเยอะอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> โอเคแต่นี้ผมก็ใจดีอะเนาะผมก็เล่นมาเล่นฟรีอะเนาะครับ ก็ไม่ต้องขอบคุณกันหรอกนะเจ้าของ map มา ก็โคตรโม้เลยนะฮะ ก็โม้ไปวัยรุ่นโอเคอัพตันแล้วนะฮะ โอเคแต่เหมือนมังกรเราจะโกงสุดแล้วนะฮะผมจะเอามังกรเยอะๆเลยแล้วกัน วางมังกรตรงนี้1ตัว2ตัวไม่นะอ๋อวางได้แค่3ตัวเหรอมังกรโอเค ก็เข้าใจได้เพราะมันโกงจัดนะฮะอุ้ยนี่บอสเดอร์ 10,000เลยเหรอเนี่ย นี่ถ้าเราสุ่มไม่ได้ตัว epic นี่เราจะเล่นยากนะเนี่ย เผามันไปเผามันไปแวนตายซะตายซะ ตายโอ้โหนี่ฮะได้150ติ๊กกับเพชรอีก5เม็ด โอเคก็โดยรวม game นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสนุกอยู่นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะขอบคุณที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนเจอกันจ้า